ฟังต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมมีความคิดฮอดมาฝากครับของพี่สอนสินชัยครับ คือเก่าอยู่เด้อถ้อยคำที่เฮาเว้ากัน นับวัน ความฮักยิ่งเพิ่ม สี่ห้องหัวใจ บ่มีไผมา เติมส่องไปเห็นแต่หน้าเดิมเดิม คือผู้สาวอ้าย มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไกลไฟสี อ้ายอยู่ทางนี้ เหงาคักหัวใจ เลิกงานกลับมา แล้วก็เหนื่อยแทบตาย สิให้เว้าหวานใส่ไผ ก็บ่โทรหา ผู้สาว มีความคิดฮอดมาฝากจากหัวใจที่น้องเชื่อมัน อยู่ไกลก็เหมือนไกล กัน ผ่านความห่วงใยสาย เก่า เพื่อยามฟ้าสิสวยแงนเบิ่งผู้เดียวมันเหงา คิดเสียว่าไอ้นั่งน้ำเจ้า คือมือนั้นแม้ น้องจำได้ บ่ ยามฟ้าฝน พัดหัวใจ ให้หนาว กอดหาเขา มันในการรอ เมื่อโชคเปิดทางแล้วอ้ายสิฟ้าวไปขอ มื้อนี้ให้รอได้บ่ กับความคิดฮอดอยู่ไปก่อนได้บ่ กับความคิดฮอด ขอบคุณครับ
พอร้องเพลงก็จะเป็นอีกคนหนึ่งพอชวนคุยเรื่องซิงเกิลก็
ก็เป็นคนเดียวกัน
ก็อีกคนหนึ่งแต่พอคุยเรื่องไร้สาระก็เป็นอีกคนหนึ่ง
เออนะคะอ่ะเดี๋ยวให้อีทฝากผลงานกับแฟนๆไทยไชโยค่ะ
ครับผมผมก็ขอฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่นะครับ หมอนใบเก่าครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับผม
อืม ก็เดี๋ยวรอติดตามซิงเกิลต่อไป
ครับเราติดตามซิงเกิลต่อไปก็แล้วกันนะครับผม
นะคะ
ไม่นานอีกไม่นานนะครับผม
โอเคนะเอาวันนี้
ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับ
เอาเอาฝากฝากฝาก
วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะอีทศุภกรอ่ะซิงเกิลหน้าไว้มาพูดคุยกันใหม่นะจ๊ะอ่ะชุดสวยๆวันนี้เจอกันนะคะจากจอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
Red Carpet ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โอ้ตกใจว่าปิดไปด้วยสอง เอ็ม วี ไม่เกี่ยวเนาะ <laughs> อ้าว
ไม่ปิดโชว์ไปแล้วสอง เอ็ม วีอะไรอีก
อ้าวโอเคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่หกโมงตรงนะคะวันนี้ลา
ใช่แล้วกับเราสองคน
ถูกต้องสองสองสาวสวยนะคะหวานมาก
อืม
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เร็วๆ
วันนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
อ่ะได้โอกาสเต้นละอ่ะเต้นละ โอเคอย่าป้าอย่าป้ายังไม่ตาย
ย่อหรือย่อ
สายย่อ